หวัดดี
สวัสดี
ทารอตนอต
อียัง bro
ไงทานอต
สบายดี and you ถามแล้วก็ไม่ตอบ
ทานอตไม่เล่นผลนะ มีแต่หมัด
จะเล่นนายอ่ะหยอก ทานอตมันเล่นผลด้วยเหรอ
ดู โป
โป
ไม่สามารถเช็คเวลเช็คของได้
ฉันไม่สนหรอกนะพวกโปมันก็เหมือนเด็กน้อยที่ยังไม่โต
ไปเล่นไหม กินนมน้ำเปล่า
เบื่อแล้วคำว่านมนะแค่ได้ยินหูก็แทบละ
จะกินนมลุง นมยาย
ไม่ว่าจะนมลุงหรือนมยายแต่ถ้านายพูดมากนายอาจจะตาย You understand me bro
ไม่ตาย <laughs> พอพิมพ์เป็นอังกฤษนี่ไม่เคยจะตอบ พูดอะไรอ่ะ
บอกแล้วให้ตั้งใจเรียน
บ้าปะ ไม่เข้าใจอ่ะ
แค่ภาษาอังกฤษเท่ากับบ้า
รู้ไหมล่ะได้มันยำได้มันยำได้มันยำนะ มีคนตามผมมาครับตอนนี้ <laughs> อยากเจอทานอสหรอ ปึ๊บ ทุบไปหนึ่งดอก ตามด้วยนี่ เฮ้ย ตามด้วยนี่ เฮ้ยเจ้าหมอนี่ไม่ค่อยอันนี้นี่หว่า ตามด้วยเดินไปต่อยแบบทานอส ใช่คนไทยไหม
Yes
สมมติให้หน่อยได้ไหม
ให้ฉันสุ่มให้พวกเวลน้อยดีกว่านะ
เวลห้าร้อยแถมมีผลแสง นายเวล
I'm level max
เราไม่มีผลเทรดโลกสองตืดตืดตืดขอ
นายก็แค่ไปฟาร์ม
มาช่วยสิ
แล้วฉันจะได้อะไรโบ
ไม่ได้อะไร เราไม่อะไรเลยนะมี
Everything not free you know
<laughs> ฟันฟันฟังไม่ออกแล้วฟัน
สวัสดีเจ้าเลเวลหนึ่ง
ครับ
นายหิวหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปกินต้มอึ่ง
ต้องมีสักวันที่โดนด่า ไม่หิวครับ
นายอยากได้ผลไหม bro
อยากครับ
รับมาสักหนึ่งบทเดี๋ยวสุ่มผลให้โยโย่โยโย่
เฮ้ยเขียนมาซะยาว เอ่ออ่านตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้พี่น่ะเป็นเมนโยโย่น้องนั้นอย่ามาใกล้พี่โยโย่เดี๋ยวพี่นั้นวีนใส่นะโยโย่ เป็นผู้หญิงเหรอ
ผมไม่ว่าหรอกถ้าพี่จะวีนแต่เวลาใส่กางเกงอะขอให้ใส่ยีนและสีที่ผมชอบอะมันคือ green you know bro
ถ้าอยากกินคลีนให้ไปโลตัส
แล้วถ้าอยากกินโดนัทต้องไปที่ไหน
ต้องไปแมคโดนัลล์
แต่เวลาเล่นเกมต้องไปโซโล่
เดี๋ยวพี่จะใช้ปลาตีป้อมแบบโซโล่ เฮ้ยพี่นี่ไม่คล้องจองกับผมเลยเนี่ย
โอเค goodbye
เฮ้ยใคร add มา ปัน
แอดฉันมาทำไมอะปัน เราสองคนน่ะไม่รู้จักกัน
<laughs> เหนื่อยวะทำไมรู้สึกเป็นทานอสมันเหนื่อยจังวะ ไม่รู้เอาคนนี้ที่เราแรปด้วยตอนแรกเดี๋ยวแนทไม่ใช่เหรอ
ฉันหมายถึงปันนะไม่ได้หมายถึงแนทถ้าอยากคุยก็ขอแค่แชท
เราชื่อนัท
โอเค sorry bro
อ้าวนัดไม่ใช่ N U T ไม่รู้นะ <laughs> สะกดได้หลายแบบ โอเคโบสวัสดีครับพี่
สวัสดี bro
สองสามศูนย์ศูนย์อะไรสองสามศูนย์ก็พอละ ไม่ต้องเอาศูนย์มาเยอะ
นายอยากได้ผลเปล่า
รอแป๊บจะเอาผลอะไรขอ add friend ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นทีหลังพรุ่งนี้ได้ไหม
วันนี้เท่านั้น
แต่ต้องเข้านอนแล้วแต่ต้องเข้านอนแล้วว่ะ
Only today.
add friend ยัง
โอเค good
อ้าว <laughs> นี่ไงอ่ะเอาไป
โอเค good night.
Please magma
ไม่มีอ่ะ
Please force
No.
Please
You have ice.
Magma
Ice cream.
มันคือผลในฝันของฉันทำไมพิมพ์สลับมาเนี่ย Magma
I don't have magma. If you want, go to plaza.
Yes ไปไปพาซ่าซะ ดีครับ
What's up, bro?
ขอผลนะครับพี่
นายก็ได้แค่ขอผล เพราะนายไม่มีฝีมือและไม่มีการฝึกฝน You know, bro.
ขอโทษครับผมมันผิดเอง
เอางี้ รับมาสักหนึ่งบทแล้วจะสุ่มผลให้
ตืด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 ใจเย็นใจเย็นพิมพ์ทีละประโยคก็ได้ ผมไม่ใช่เกย์แต่ผมเป็นกระเทยรู้ไหม ได้ไหมพี่
ยังไม่โดนยังไม่โดน
โธ่ผมไม่ค่อยเก่งด้วย
นายไม่ใช่เกย์นายแค่กำลังลังเล เดินดีๆนะระวังเซ Be careful, bro.
ตืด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 แรปแรปด่านี่ไม่เอานะ พี่
Sup?
พูดไทยได้ไหมครับพี่
Yes.
ผมอ่านไม่ออก <laughs> เอ้ยแต่ว่า เออเด็กไทยนี่จะอ่านอังกฤษไม่ออกเยอะอยู่นะ จากที่เราอัดคลิปมา
บอกแล้วให้ตั้งใจเรียน คนเราเน่ะเก่งได้ถึงแม้ไม่ใช่เซียน แค่ทำตัวดีๆอย่าทำตัวเกรียน โอเค
อย่างตึง โอเคครับพี่
Thank you.
อย่าบอกนะว่า thank you ก็ฟังไม่ออก
Goodbye.
ผมอ่านไม่ออก
Thank you อ่ะ Thank you เท่ากับขอบคุณ
อ๋อครับพี่ โอ้แย่ละเด็กไทย
ใครรับได้จะสุ่มผลให้
ตอนนี้ต้องเฟ้นหา เฟ้นหาคนแรปทานอส
ว่าไง bro
ฮ่าฮ่าเฟกชานอสเอาเรื่อง
ทำไมต้องว่าฉันอย่างนั้นด้วย ระวังให้ดีเดี๋ยวให้กินกล้วย
ใช้ได้ว่าทานอส
เราอยากเห็นเผ่ากระต่าย วี ซี
ต้องมีคนตี
ต้องมีคนตี แต่นายอ่ะไม่ใช่คนดี You know bro.
อ้าวไปไหนละ โอ้โหไม่ฟังกันเลย แน่นอน โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะสุ่มผลเลยแล้วกันเพราะว่า <laughs> ไม่มีใครแรปให้ฟังเลย แล้วก็มันไม่เจอคนไทยนะ สุ่มไปเจอแต่เซิร์ฟต่างชาติเดี๋ยวสุ่มเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
เป็นทานอตแล้วจะได้ผลเท Wow it's so nice.
เราก็เจอคนเวลหนึ่งพอดีนะครับ
นาย
เฮ้ยหรือว่าขอแรปสักท่อนเผื่อฟุก ว่า
ถ้านายแรปให้เราฟังเดี๋ยวให้ผลใน จัดมาโยโย่
อ้าว
รู้จักแรปไหม bro
ลู
จัดมาสักหนึ่งบทแรป ผลนี่เขาเรียกว่าผลไฟ ผลเนี่ยเหมาะกับคนใจใจแต่ถ้านายอยากได้ก็เอาไป
โคตรปั่นเลยวะนะทำไมรู้สึกว่าวันนี้มันปั่น ปั่นกว่าทุกคลิปที่เคยอัดมาแล้วน่ะ แต่ก็เหนื่อย <laughs> ทั้งปั่นทั้งเหนื่อย
See you bro.
นี่ทำนิ้ว I love you โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทานอสด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
Love you bro.